สวัสดีค่ะ ครูเพ้นท์ออนไลน์ขายปังค่ะ วันนี้เพนก็จะมาแนะนำวิธีการทำปก Facebook ที่เป็นภาพสไลด์วิดีโอสวยๆนะคะ สามารถทำได้ฟรีแล้วก็ทำได้ง่ายๆ แป๊บเดียวเสร็จเลยค่ะ เว็บเขาก็จะมีเทมเพลตสวยๆไว้ให้เราแล้ว แล้วก็แค่เลือกเลือกมาแล้วก็ตกแต่งเปลี่ยนข้อความแค่นั้นเองทำง่ายมากๆเลยในเว็บ canva dot com นะคะ เป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่เว็บของ canva dot com นะคะ แล้วก็มาที่ภาพหน้าปก Facebook ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นเขาก็จะมีเทมเพลตแบบต่างๆให้เราเลือกค่ะ อ่า แล้วก็เลือกเพจ อ่ะ เราก็เลือกเทมเพลตที่เหมาะสมกับเนื้อหาสินค้าของเราเว็บของเรานะคะ สมมุติว่าเป็นร้านอาหารเนาะ ก็ใช้อันนี้ก็ได้ อ่า แล้วก็นอกจากจะเปลี่ยนข้อความแล้วเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรฟอนต์ต่างๆได้ด้วยค่ะ ทำแบบนี้นะ คลุมดำไป แล้วก็เลือกฟอนต์กดลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็หาฟอนต์ที่ชอบ ซึ่งเว็บนี้เขาก็จะมีฟอนต์ภาษาไทยแบบต่างๆให้เลือกเยอะมากเลย ดีมากๆเลย อ่า ชอบแบบไหน ก็ใส่เข้าไปเลย ลองดูนะคะ ลองกดแบบหลายๆแบบดูก็ได้ อ่า อ่า อันนี้ละกัน เพนชอบฟอนต์นี้ <laughs> แล้วก็สมมุติเรา อ่า ต้องการปรับขนาดตัวอักษรให้คลิกตรงตัวเลขนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา อ่า เลือกฟอนต์ที่ใหญ่ขึ้น ก็เลือกตรงนี้ อ่า คลุมดำ ถ้าเกิดเรากดบวกมันจะบวกไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ถ้าเราต้องการบวกทีละเยอะๆเลยก็กดเลือกตัวเลขไปเลยก็ได้ แบบนี้นะคะ สามารถเลื่อนตำแหน่งได้อีกนิดหน่อยนะ โอเค แล้วก็ ตรงนี้ภาพต่างๆเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเรามีภาพของเราเองแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาพของเราก็ได้ อืม ถ้าดับเบิลคลิกไปเห็นไหม มันก็จะมี ให้เลือก อันนี้สามารถย่อขยายได้อีก ย่อขยายได้ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนได้ ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนภาพแล้วก็กด delete ลบไปเลย delete อย่างนี้ อ่า แล้วเราก็กด อ่า ตรงภาพถ่ายตรงนี้ แล้วก็เลือกมาแบบนี้ก็ได้ อ่า สมมุติ เนาะ อ่ะ ฉันจะกด undo ไปก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่ทำไปล่าสุดก็กด undo นะคะ จะอยู่ตรงนี้ อ่ะ นะ กลับมาเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ อ่ะ เลือกสไลด์ต่อไป กดเพิ่มหน้าค่ะ แล้วก็ กดแม่แบบตรงนี้ แล้วก็เลือกอีก เลือก อ่า เอา เอาที่มันเหมาะเป็นร้านอาหารอย่างนี้ อ่า อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อ่า กดคลิกตัวอักษรค้างไว้แล้วก็เลื่อนได้เลยเหมือนกันนะคะ ก็ อ่า มีอีกไหม มีสไลด์อีกก็กดเพิ่มหน้าอีกค่ะ อืม ต้องการ สไลด์แบบไหนหาดูนะคะ อ่า อาจจะเอาเป็นอันนี้ก็ได้ อ่า แล้วอันนี้สามารถเปลี่ยนภาพได้นะ สมมุติว่าภาพปั้นหม้อนี่มันไม่เข้า เราก็กดเลือกภาพใหม่ เราสามารถอัปโหลดภาพถ่ายของเราเองก็ได้นะคะ อย่างอันนี้สมมติว่า <laughs> ที่ครูเห็นทำมา ก็เป็นรูปของครูเองนะคะ อ่า ถ้าไม่เอาก็อันดูไป อันนี้ก็เปลี่ยนภาพได้ ภาพของเขาที่เขาเตรียมไว้ให้ก็ได้ ก็กดตรงภาพถ่ายตรงนี้เนาะ อ่า สมมติเอาภาพนี้ ไม่สวย อ่ะ ภาพนี้เปลี่ยนได้ เออ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านอาหารอะ เอาไหนดี อาจจะต้องจัดหน้าใหม่ ให้อันนี้ใหญ่ๆ เลื่อนได้ทุกองค์ประกอบเลยนะคะ ก็คือถ้าเป็นกรอบภาพอยู่แล้วเราสามารถเอาภาพอื่นมาใส่ได้เลย ภาพไหน ภาพนี้เนาะ โอเค นี่ก็แก้ไขข้อความได้นะคะ อืม สมมติครูใส่ข้อความนี้ เปลี่ยนฟอนต์ เอฟเฟกต์ ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นเอฟเฟกต์ตัวอักษร ทำเป็นภาพยกลอย ภาพเงา ภาพนีออน ยังไงก็ได้แล้วแต่เรา อ่ะ สมมติเป็นเอาแบบนี้เนาะ สวยยัง อ่ะ โอเค อ่ะ สามอัน ก็ถ้าเราจะทำเป็นหัวตรงปกของ Facebook นะคะ เราจะต้องทำอย่างน้อยที่สุด ยี่สิบ วินาที ถึงจะเป็นวิดีโอที่หัวปกของ Facebook ได้ แล้วก็การทำแอนิเมชันของเว็บ Canva เนี่ย เขาจะกำหนดให้สไลด์หนึ่ง ห้า วินาที เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำ ยี่สิบ วินาทีก็ต้องมี สี่ สไลด์ขึ้นไป อ่ะ ก็กดเพิ่มหน้าอีก แล้วก็เลือก จะเลือกเป็นภาพมาใส่เลยก็ได้นะ แล้วก็ใส่ตัวอักษรเข้าไป อะไรแบบนี้ อ่า แก้ไขข้อความได้นะคะ อืม อ่า อันนี้ดีกว่า อันนี้ไม่เอาละ นี้ลบ ลบ แล้วก็อันนี้เขียนว่า เปิด ทุกวัน ปรับให้เล็กลงหน่อยเนาะ นี่ แล้วก็ ปรับขนาดได้ หมุนได้ หมุนนี้ อย่าอีกหน่อย อีกหน่อย สมมติแบบนี้เนาะ อ่า อย่างนี้ได้แล้ว แล้วทีนี้เราต้องการทำให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหว ให้เรากดตรงนี้ค่ะ เคลื่อนไหว เคลื่อนแบบไหน ลีลาแบบไหน นี่ ปิ้ว หรือว่าค่อยๆเผยออกมา หรือว่าจางขึ้นมา กิ้งไปกิ้งมา อ่า นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน คือทำแอนิเมชันได้ทุกหน้าเลย นะคะ เคลื่อนไหว อันนี้เขาบอก อ่ะ เวลา ห้า วินาที โอเคไหม ก็น่าจะโอเคแล้วนะ เคลื่อนไหวแบบไหน อ่ะ เพิ่ม นาน เป็นเคลื่อนไหวแล้วเห็นไหม อ่ะ อันนี้ก็กดเคลื่อน เคลื่อนไหว อันนี้ก็กดเคลื่อนไหวแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมา เราสามารถเลือกแบบไหนก็ได้เนาะ เนี่ย นี่ก็เหมือนกัน ทำทุกอันเลยนะคะ ทำให้เป็นเคลื่อนไหวทุกอันเลย อันนี้เราลองคัดลอกมาดู อ่า ลองพรีวิวดูวิดีโอของเรานะคะ อันนี้รู้สึก option เคลื่อนไหวน้อยไปหน่อย อันนี้ลืมทำเคลื่อนไหวมันก็จะไม่ขึ้น อ่า โอเค ยังไม่ถูกใจ เราก็สามารถปรับแต่งได้อีก อันนี้ทำแอนิเมชันไม่ได้หรอ อันนี้ทำแอนิเมชันไม่ได้ทุกคน อ่ะ จริงๆ ถ้ามันทำได้มันก็ต้องขึ้นมาแล้วใช่ปะ อ่ะ เดี๋ยวเพนจะลองเพิ่มหน้า แล้วก็ลบหน้าที่เคลื่อนไหวไม่ได้ออก อันนี้เราเลือกแบบเป็นวิดีโอนะคะ ภาพมันจะเคลื่อนไหวได้เองอยู่แล้ว อ่ะ สมมติเพน เพิ่มหน้านี้ไป อ่ะ ลบหน้านี้ออกแล้วกัน อืม อันนี้เราจะเพิ่มองค์ประกอบก็ได้นะ มันจะมีองค์ประกอบพวกนี้ให้เราเล่น เยอะเกินไม่เอา <laughs> อ่ะ สมมติ นี้แล้วกัน เล็กไปใหญ่หน่อย โอเค ก็ กดแชร์ลิงก์คัดลอก อ่ะ ลองดูใหม่ นี่มาละแอนิเมชันของเรานะคะ อืม เป็นไง เป็นไง สวยไหม สวยไหม นี่สมมติเป็นร้านอาหารนะ หรือว่าพวกโรงแรมที่พักก็ได้ อ่า สวยงามนะคะ เป็นพวกบริการก็ได้นะคะ ร้านทำผม ร้านทำเล็บ ร้านอะไรก็สามารถใช้การจองได้ค่ะ ผ่านทางเพจ โอเค ถ้าเราพอใจผลงานแล้วให้เรากดดาวน์โหลดเลยค่ะ เลือกไฟล์เป็นวิดีโอ เอ็ม พี สี่ แบบนี้เนาะ แล้วก็ทุกหน้าแล้วก็ดาวน์โหลด อ่า แค่นี้เอง มันก็จะโหลดมาที่คอมของเรา เดี๋ยวเราก็กดรอเซฟ เราก็ได้ไฟล์แล้ว ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เห็นไหม ง่ายไหม ง่ายไหม แป๊บเดียวเอง ไม่ต้องเสียเงินจ้างนะคะ ได้ตามใจเราเป๊ะ แต่ว่ารูปพวกนี้สมมุติเราอยากได้รูปแบบที่เหมือนในร้านของเรา เราสามารถถ่ายรูปมาเองได้นะคะ ปรับแสงอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เลือกอัปโหลดตรงนี้เนาะ อัปโหลดแล้วก็อัปโหลดสื่อ อุปกรณ์ หรือว่าเลือกจาก Facebook จากอะไรก็ได้ จากใดก็ได้ อ่า เลือกเลือกรูปภาพเองได้นะคะ สมมุติว่าเพนเอาโลโก้อันนี้มา อ่ะ มันก็ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม อืม อ่ะ สามารถใส่เข้าไป ได้เลย อืม อันนี้ก็เดี๋ยวจะ อันนี้ก็กำลังดาวน์โหลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ เอ้ย ไม่ใช่ กำลังดาวน์โหลด ไม่ใช่ เจ็ดสิบห้า นี้ย่อขยาย อ่า เสร็จหรือยังเนี่ย อ่ะกำลังดาวน์โหลดรอก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ ก็สำหรับเว็บ canva dot com เนี่ยเขาก็มี option อะไรให้เราทำได้เล่นได้เยอะเลยนะคะ ลองไปศึกษากันดูก็ได้ เพราะว่านอกจากจะทำโลโก้ได้ทำปกโปรไฟล์ Facebook ได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถใช้โพสต์ Facebook ได้ด้วย โพสต์ Instagram ได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็มีวิธีการทำที่คล้ายๆกัน อันนี้โพสต์ Facebook นะ นี่ทำเป็นซีรีส์ได้เลยนะ เนี่ย เห็นไหม คือว่าโพสต์หนึ่งเราอาจจะมีหลายๆรูปภาพเนาะ แล้วก็จะเปลี่ยนเนื้อหาเป็นของเราได้เลย จัดรูปแบบเสร็จสรรพสวยงามแล้ว อันเนี้ยสามารถทำโพสต์ Facebook ก็ได้ โพสต์ Instagram ก็พามาดูเฉยๆนะคะ ลองไปศึกษากันได้ สำหรับวิดีโอที่ออกมาเนี่ย ขนาดตอนที่เราอัพลงเว็บอะ มันอาจจะดูเหมือนสั้นนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันเนื่องมาจากว่าทำให้สอดคล้องกันกับการใช้บนโทรศัพท์มือถือด้วย บนจอคอมด้วย คือถ้าดูในโทรศัพท์มือถือมันก็จะ อ่า พอเหมาะนะ ตรงเนี้ยเรา ปรับให้มันเข้ามานิดนึงก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นในโทรศัพท์มือถือมันจะโดนตัดหัวท้ายนิดนึง เออ ลืมบอก มันจะโดนตัดหัวท้ายนิดนึงแหละแต่ถ้าเป็นจอคอมอ่ะ มันก็จะมีส่วนข้างๆ ที่มันจะเติมด้วยสีพื้นให้เราเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะดูดีทั้งบนคอมแล้วก็บนมือถือ แต่ว่าจะเน้นมือถือมากกว่าเนาะ เพราะว่าคนเล่น Facebook ส่วนมากก็ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้มือถือนะคะ จะเน้นมือถือให้ดูดีดีกว่า เสร็จหรือยัง ช้านิดนึง เพราะว่าเป็นไฟล์วิดีโอเนาะ อ่า เสร็จแล้ว ก็จะมีให้เซฟแบบนี้ กดเซฟไปเลยค่ะ จากนั้นมันก็จะดาวน์โหลดมาที่เว็บเราอีกทีหนึ่ง อ่า เสร็จแล้ว ดูซิ อ่า มันอยู่ไฟล์ตรงนี้แล้วนะคะทุกคน เก็บเข้ามาในคอมของเราแล้ว นี่พอเปิดมามันก็จะเป็นแบบนี้เลย จริงๆ ตรงนี้เขาให้เราใส่เพลงได้ด้วยนะ สมมุติถ้าใครอยากได้เพลงก็ ตอนที่ทำสไลด์อ่ะ สามารถเลือกใส่เพลงได้ โอเค แล้วก็ งงหรือเปล่าว่าตอนที่ทำเสร็จแล้วอ่ะจะไปใส่ Facebook ตรงไหนยังไง เดี๋ยวเพนจะเปิดให้ดูอีกทีนึงเนาะ Facebook สมมติว่าเพจของครูเพนละกันนะคะ อ่ะ อันนี้เพนทำไว้แล้ว อ่ะ แล้วก็กดแก้ไขตรงเนี้ย แล้วก็กดเลือกจากวิดีโอ แต่ว่าเราต้องอัปโหลดวิดีโอเนี้ยเข้าไปในเพจเราก่อนนะคะ อ่ะ อัพแบบเนี้ย เสร็จแล้วก็ถึงจะเอามาทำเป็นปกตรงนี้ได้ ก็เลือกภาพ thumbnail ให้มันเป็นหน้าปก ที่มันเป็นสไลด์แรกก็ได้ เนี่ยที่ครูบอกว่ามันจะเหมือนจะเหลือไงซ้ายขวาเห็นไหม จะเหมือนจะเหลือ แต่ว่ามันก็จะดูดีบนโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็ยอม อันนี้ก็ไม่เป็นไร ก็ดูบนคอมก็ไม่ได้น่าเกลียด ก็ยังดูโอเคอยู่เนาะ เนี่ยมันก็จะสไลด์แบบนี้ดูเป็นมืออาชีพมากเลย ดูโปรมากเลยใช่ไหมคะ <laughs> โอเค วันนี้ครูก็มีเคล็ดลับมาบอกแค่นี้ เดี๋ยววันหลังมีอะไรดีๆอีกก็จะมาแชร์กันอีกนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลย ถ้าใครอยากให้ครูสอนเรื่องไหนนะคะ ครูก็จะมาทำให้เรื่อยๆ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ